ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาปเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะตั้งหลักแห่งจิตเพื่อก้าวไปสู่ความบริบูรณ์แห่งมรรคนะคะด้วยการเจริญสัมมาทิฏฐิค่ะขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสัพพาสวะสังวรสูตรกันอยู่ ในหัวข้อที่หกคืออาสวะที่จะพึงละได้เพราะการบรรเทาค่ะซึ่งในแง่ของการพยาบาทเบียดเบียนนั้นก็ละได้ด้วยการเจริญเมตตากรุณาและมุทิตารวมทั้งการวางใจอย่างถูกต้องชัดเจนในอุเบกขาซึ่งรู้ชัดในเรื่องกรรมและผลของกรรมได้อย่างชัดเจนค่ะเราจึงมาศึกษาในเรื่องของการแผ่เมตตาไปในสิบทิศนะคะได้กล่าวเป็นวาจาไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเมตตานั้นจึงเป็นไปเนื่องด้วยกายกรรมวจีกรรมและก็มโนกรรมส่วนการแผ่ไปในสิบทิศนั้นก็เป็นเรื่องของการเจริญที่ไปสู่ฌานวิถีใช่ไหมคะนั้นก็คือเป็นเรื่องของมโนกรรมแต่ในการเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนั้นเราก็อาจจะสาธยายด้วยวาจาดังที่สาธยายไปแล้วนะคะส่วนทางใจนั้นก็ย่อมเป็นไปด้วยการเจริญเพื่อเข้าสู่ฌานวิถีหรืออย่างต่ำเข้าสู่อุปจาระนะคะหากบางท่านไม่สามารถเข้าถึงฌานหนึ่ง สอง สามได้ค่ะ เรื่องของการเจริญเมตตานั้นการศึกษาในพระสัทธรรมทำให้เรารู้ตามความเป็นจริงว่าแท้ที่จริงบุคคลใดที่เจริญกุศลนั้นสิ่งแรกก็คือเป็นความสุขความสงบแก่ตนเป็นอันดับแรกนั้นก็คือสร้างความเจริญสร้างความเป็นเหตุแห่งมงคลให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนเองค่ะ ภายในจึงเป็นไปด้วยความอ่อนโยนต่อตนเองและต่อบุคคลอื่นโดยไม่น้อมนำเอาศัตรูมาไว้ในใจของตน เนื่องด้วยกายเนื่องด้วยวาจาและด้วยใจนั้น ในการกล่าวด้วยวาจานั้นอยากให้จิตใจน้อมไปตามนั้นความปรารถนาดีความเอ็นดูความคิดอนุเคราะห์ทั้งหลายโดยเฉพาะการบูชาด้วยการปฏิบัติบูชานั้นเป็นการบูชาอันเลิศก็จริงนะคะซึ่งแน่นอนว่าในการปฏิบัติด้วยการเจริญเมตตาหรือพรหมวิหารทั้งสี่นั้นก็เป็นปฏิบัติบูชาที่เลิศเพราะสามารถก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาต่อได้โดยยกธรรมะที่เป็นไปในฌานจิตเหล่านั้นขึ้นมากระทำกิจรู้ชัดในเรื่องของนามธรรมเหล่านั้นและที่เกิดแห่งนามธรรมเหล่านั้นก็คือรูปธรรมตามเหตุตามปัจจัยยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ในที่สุดก็จะเป็นปัจจัยแห่งการรู้ชัดตามความเป็นจริงเข้าถึงโลกุตตรธรรมได้ค่ะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติบูชา ด้วยการเจริญพรหมวิหารนั้น ที่กล่าวว่าข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า พระสัทธรรม และพระอริยสงฆ์ด้วยการปฏิบัติธรรมอันควรแก่โลกุตตรธรรมนี้จึงเป็นไปได้ไม่ยากเลย เพราะขณะที่มีสมถะนำหน้าตามด้วยวิปัสสนานั้นย่อมสามารถเป็นไปด้วยความคล่องแคล่วรวดเร็วค่ะ และรู้ชัดได้โดยง่าย เพราะจิตที่ตั้งมั่นในอารมณ์เดียวนั้น เมื่อน้อมนำมาเจริญวิปัสสนาในรูปนามขันธ์ห้าทั้งหลายแล้ว ที่ได้ศึกษามาเป็นอย่างดี ย่อมสามารถยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ดังที่กล่าวแล้ว และเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ ขอให้จิตใจของเรานั้นน้อมไปเหมือนที่คำพูดที่ได้กล่าวออกไปนะคะ ในการปฏิบัติเนื่องด้วยกาย เนื่องด้วยวาจา และเนื่องด้วยใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่เป็นไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขานั้น ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนและแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แม้ด้วยการแบ่งบุญให้เสมอด้วยกับตนค่ะ ในพุทธศาสนานั้นจึงเป็นศาสนาที่ประเสริฐยิ่งทุกคนเมื่อได้เข้ามาแล้ว สามารถเจริญกุศลได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นไปในการรู้การเห็น รับรู้ในทวารใดๆ ย่อมสามารถเป็นไปด้วยกุศล ทั้งที่เป็นอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญา จากการที่ได้ศึกษาพระสัทธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ที่สุดแห่งการที่จะเข้าถึงวาระแห่งความตาย ก็สามารถที่จะรู้ทิศทางและประพฤติเข้าสู่ทางอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคมีองค์แปดได้ค่ะ อาจจะเป็นสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารี ความที่เป็นผู้มีตถาคตโพธิศรัทธาและมัคคปัญญาในศาสนาของพระชินเจ้านั้น ผู้มีบุญทั้งหลายจึงมีโอกาสที่จะปรุงแต่งจิตให้ศรัทธาและปัญญาเกิดขึ้นตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเห็นได้ยินในทวารทั้งหกนั้นละค่ะ รวมถึงปรุงแต่งจิตให้เข้าสู่ปราโมทย์ ปีติปัสสัทธิ สุข และที่สำคัญคือสมาธิ มีจิตตั้งมั่นในอารมณ์ตามที่ตนประสงค์ ตามเวลาที่ต้องการได้ ไม่วอกแวก ไม่เป็นไปในอารมณ์ต่างๆ ที่นำมาซึ่งความทุกข์ความเศร้าหมองค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของการยกจิตออกจากอกุศลทั้งปวง เราก็มาศึกษาต่อนะคะ ในเรื่องของพรหมวิหารนิเทศ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคค่ะ ทำไมจึงต้องแสดงการแผ่เมตตาเข้าไปในตนก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อยกตนขึ้นมาเป็นสักขีพยานค่ะ สัตว์ทั้งหลายนั้นย่อมปรารถนาความสุขให้แก่ตนเอง เหมือนกันทั้งหมด ฉะนั้นเราจึงต้องช่วยบรรเทาทุกข์ช่วยบำรุงสุขให้แก่สัตว์ทั้งปวง เหมือนกับที่ตนนั้นปรารถนาความสุข พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในคัมภีร์สังยุตตนิกาย ซึ่งได้ทรงตรัสเตือนไว้ว่า สภาทิสาอนุปริคัมมะเจตสา เนวัชคาปิยตรมัตตนา กะวจิ เอวังปิโยปุถุอัตตา ปเรสัง ตัสมานหิงเส ปรมัตตกาโม บัณฑิตได้คิดค้นคว้าดูไปจนทั่วทุกทิศแล้ว ก็มิได้เห็นคนอื่นใดณทิศไหนๆที่จะเป็นที่รักยิ่งกว่าตนของตน ตนของแต่ละบุคคลทุกจำพวกย่อมเป็นที่รักมากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้รักตนจึงไม่ควรเบียดเบียนคนอื่นเขา แม้ที่สุดมดและปลวก ซึ่งเราเคยศึกษากันมาเก่าก่อนแล้วใช่ไหมคะว่าแม้พระเจ้าประเสนทิโกศลที่รักนางมัลลิกามาก ก็ถามว่าเธอรักใคร ซึ่งท่านหวังว่าจะตอบว่ารักท่าน คือรักพระเจ้าประเสนทิโกศล เนื่องจากพระนางมัลลิกานั้น จากสามัญชน พระองค์ก็เลยคิดว่าจะรักพระองค์เหนือสิ่งอื่น แต่นางกลับตอบว่านางรักตนยิ่งกว่าบุคคลอื่นค่ะ ซึ่งเมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศลไปทูลถามพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาก็ตรัสตอบว่าบุคคลย่อมรักตนมากกว่ารักบุคคลอื่น นี้ค่ะ เราจึงเห็นได้ชัดนะคะว่าหากเรารักตนเองแล้ว เราต้องอะไรคะเจริญกุศลค่ะ เพราะกุศลนั้นนำมาซึ่งกุศลวิบาก อันเป็นเหตุแห่งความสุขความเจริญ ไม่มีผู้รับนะคะ แต่มีเหตุและผลที่เกิดขึ้นตามอำนาจปัจจัยนั่นเองค่ะ เราไม่ได้เป็นผู้รับหรอกค่ะ แต่วิบากจิตที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกาย นั้นก็คือเป็นผลแห่งกุศลกรรมและอกุศลกรรมในอดีต รวมถึงในชาติปัจจุบันที่เป็นชวนะดวงที่หนึ่งค่ะ มาให้ผล ในเรื่องของการเจริญเมตตาในคนที่รักนะคะ ในข้อ สองร้อยสี่สิบสอง เมื่อโยคีบุคคลได้เจริญเมตตาในตน เพื่อให้สำเร็จเป็นสักขีพยานเป็นอันดับแรกด้วยภาวนาวิธี ดังแสดงมาชนี้แล้ว ต่อไปพึงเจริญเมตตาไปในคนที่รัก หรือคนที่เคารพเป็นอันดับที่สอง ก็แหละก่อนจะเจริญเมตตาในคนที่รัก หรือที่เคารพนั้น เพื่อที่จะพยุงเมตตาภาวนาให้เกิดขึ้นโดยง่าย โยคีบุคคลจงระลึกถึงคุณธรรมอันเป็นเหตุชวนให้เกิดความพอใจ เช่น การให้ปันลาภ การเจรจาไพเราะ หรือระลึกถึงคุณธรรม อันชวนให้เกิดความเคารพและความสรรเสริญ เช่น ความมีมารยาทงาม การมีความรู้อยู่อย่างกว้างขวางของพระอาจารย์ หรือท่านผู้เสมอด้วยพระอาจารย์ ของพระอุปัชฌาย์หรือท่านผู้เสมอด้วยพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่เจริญใจ หรือเป็นที่น่าเคารพน่าสรรเสริญของตน เป็นเบื้องต้นเสียก่อน ครั้นแล้วจึงเจริญเมตตาไปในท่านผู้เป็นที่รักเป็นที่เคารพนั้นต่อไป ด้วยบทภาวนาว่า เอสะสัปปุริโส สุขิโตโหตุ นิทุโขโหตุ ขอท่านผู้เป็นสัตบุรุษนั้นจงมีความสุขเถิด จงอย่ามีความทุกข์เลย สำคัญของการเจริญกุศลนะคะ คือการน้อมจิตน้อมใจให้เป็นไปตามคำกล่าวนั้นๆนะคะ น้อมด้วยความอ่อนโยน ด้วยการระลึกถึงความดีงาม ดังที่ท่านตรัสสอนเอาไว้ค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งว่า เอสะสัปปุริโส อเวโรโหตุ อัพยาปัชโชโหตุ อนิโคโหตุ สุขีอัตตานังปริหรตุ ขอท่านผู้เป็นสัตบุรุษนั้น จงอย่ามีเวรกับใครๆเลย จงอย่าได้เบียดเบียนใครๆเลย จงอย่าได้มีความทุกข์เลย ขอจงมีความสุขประคองตนไปให้รอดเถิดนะคะ เวรในที่นี้ก็คือเวรเนื่องด้วยทางกาย สามใช่ไหมคะ ทางวาจาสี่ ทางใจอีกสาม คือไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทและเป็นไปด้วยสัมมาทิฏฐิค่ะ ทั้งนี้โดยการเพียรภาวนาซ้ำแล้วซ้ำเล่าร้อยครั้งพันครั้ง หรือจนกว่าอัปปนาสมาธิหรือเมตตาฌานจะบังเกิดขึ้น ซึ่งในครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น เราคงเจริญกันไม่ยากนะคะ เลือกมาในเพศเดียวกันนะคะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ ท่าน ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วน้อมเจริญความเมตตาเหล่านี้ ปรารถนาดีทั้งปวง เหมือนที่เรานั้นปรารถนาสุข ปรารถนาที่จะไม่มีเวรกับใครๆ เราก็น้อมไปสู่ครูบาอาจารย์เหล่านั้น และขอให้ท่านนั้นได้พ้นจากความทุกข์ ประสบแต่ความสุข ปราศจากโรคภัยทั้งหลายนะคะ ในภาษาบาลีนั้นหากเราจำไม่ได้ ก็น้อมความรู้สึกที่เป็นภาษาไทยนะคะ ที่เป็นความปรารถนาดีทั้งสิ้น ความปราโมทย์ ปีติปัสสัทธิและความสุขนั้นก็จะเกิดขึ้น เพราะได้ระลึกถึงคุณความดีของครูอาจารย์ที่เป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมของเรา ซึ่งท่านเหล่านั้นสอนให้เราคิดเป็นใช่ไหมคะ สอนให้เรามีโอกาสได้อะไรคะ อาชีพที่ดี อาชีพที่บริสุทธิ์ สอนให้เรามีกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมที่งดงาม สอนพระธรรมคำสอนให้เราได้มีโอกาสได้ศึกษาและปฏิบัติตามอันเป็นไปในอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญาค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานในการปัจจุบัน โดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ